สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพามาดู favorites bodycare กับ haircare ของเรานะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะกับคลิปใช้แล้วชอบนะคะสำหรับคลิปนี้เองนะคะ ก็จะมาแบ่งปัน product ที่เราใช้หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วมันดีทั้งกับผิวกายเอง แล้วก็เส้นผมเองนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาผมเสียหนักมากนะคะ แบบในปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเราอะทำสีผมเป็นสีแดงนะคะ มีการกัดหลายรอบ
มีการฟอกหลายรอบ มีการแบบย้อมหลายรอบมากๆนะคะ
อย่างที่เห็นคือช่วงนี้พยายามไม่ย้อมผมอยู่นะ แล้วก็พยายามที่จะกลับมาดูแลเส้นผมให้มันดีขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดใครดูช่วงคลิปแบบประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าผมเราคือแห้งมากๆเลยนะคะ บางคลิปคือตรวจคลิปอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ my god ผมฉันคือมันไม่ไหวจริง ๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องแบบผิวกายแห้งกร้าน ผมเองก็แบบทั้งแห้งชี้ฟูแบบไม่มีน้ำหนักนะคะ ก็คลิปนี้เราจะมาแชร์ product ที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเราชอบมัน work สำหรับเรามากๆนะคะสำหรับผิวกายเองนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ผิวแห้งมากขนาดนั้น คือเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ติดห้องแอร์ฉะนั้นผิวจะไม่ได้แห้งมาก แต่ว่าเราเป็นคนที่ออกแดดบ่อย ไม่ค่อยชอบทาโลชั่น ก็เลยจะมีความแบบแห้งบริเวณ พวกศอก พวกเข่าต่างๆนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นประเภทของผิวของเรา ก่อนที่จะเข้าเรื่องผลิตภัณฑ์นะ เรามีอย่างหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่อง body care กับ hair care เนี่ย หลายๆ คนจะนึกข้าม step ไป เราจะนึกแล้วว่าเราจะต้องบำรุงยังไงให้มันแบบกลับมาดีใช่ไหม แต่ว่าหนึ่งอย่างเลยที่เราอ่ะชอบลืมนึกถึงก็คือ มันเริ่มต้นตั้งแต่ในห้องน้ำแล้ว วิธีที่เราแบบสระผมหรือว่าวิธีที่เราอาบน้ำเพราะว่าอย่างฝักบัวเองก็เป็น item ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าน้ำประปาของบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีคุณภาพดีขนาดนั้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุเอยคลอรีนเอยหรือว่าสิ่งปนเปื้อนต่างๆที่มากับน้ำนะคะ มันก็สามารถทำให้ผิวเราแห้ง ผิวเราแพ้หรือว่าผมเราแห้งได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้กักเก็บความชุ่มชื้นแบบที่มันควรจะเป็น ไอเทมที่เราได้ลองช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราชอบนะคะ คือมันแบบให้ benefit แบบรอบด้านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอหยิบก่อน ก็คือ Kudos Tubu นะคะ จะบอกว่าอันนี้คือมาแค่กล่องเพราะว่าของจริงคืออยู่ในห้องน้ำแล้วเดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะอย่างที่เห็นเลยจาก packaging แล้วก็คือดีไซน์เขาค่อนข้างมินิมอลมากๆเลยนะคะ คือเขาจะมี สอง สีด้วยกันจะเป็นสีนี้ที่เราใช้นะจะเป็นสีเงินสี chrome นะคะ แล้วก็จะมีสีขาว ใครที่ชอบสไตล์มินิมอลดีไซน์ modern ติดอยู่ในห้องน้ำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยห้องน้ำฉันสวยดูมินิมอลนะคะ ไม่ได้บอกเองนะว่าดีไซน์มันดีแต่ว่าเขาชนะรางวัลดีไซน์มาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Good Design Award สองพันยี่สิบสอง นะคะ จากญี่ปุ่น แล้วก็ ไอ เอฟ Design Award สองพันยี่สิบสาม จากทางยุโรปด้วยนะคะ ดีไซน์เนี่ยเขาก็มีการันตีมาเรียบร้อยนะคะ ติดในห้องน้ำคือสวยแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุทนทานแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไป เออถ้าพูดถึงเรื่องสัมผัสของน้ำแล้วเนี่ยก็อาบแล้วสบายนะ คือเขาถูกดีไซน์มาแล้วว่าน้ำมันจะแบบไม่ได้แรงจนเกินไปแล้วมันก็กระจายแบบพอดีด้วย อย่างเทคโนโลยีเองเนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยี Atomis ที่ดีไซน์ให้รูปร่างของขนาดหน้าฝักบัวเนี่ยจำนวนรูต่างๆออกแบบมาให้องศาน้ำเวลาที่ไหลกระทบกับตัวเราเนี่ยได้น้ำที่ไหลแรงแต่นุ่มนวลนะคะทำให้ feeling การอาบน้ำคือดีม มากๆ แล้วก็สิ่งที่พิเศษที่สุดนะคะสำหรับตัว Kudos Tubu ที่จะช่วย save ทั้งผิวแล้วก็ผมของเราเนี่ยก็คือเทคโนโลยี Water Pure Filter นะคะ
ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใช้สารแคลเซียมซัลไฟต์ซึ่งมีการทดสอบและรับรองจากสถาบันวิจัยในประเทศญี่ปุ่นว่าเป็นสารที่ใช้กรองคลอรีนได้ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุด ที่สำคัญตัวฟิลเตอร์ของเขายังสามารถใช้มือถอดเปลี่ยนได้เลยนะคะ ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เลยค่ะ
จะช่วยดึงคลอรีนออกมาจากน้ำได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วยนะคะทำให้มันแบบถนอมผิวกับผมเรานะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมเสียหรือว่าผิวกร้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่จะช่วย save เราได้นะเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่านอกจากแบบเรื่อง product เรื่องต่างๆนะคือเราทำทุกอย่างจริงๆเพื่อจะถนอมถนอมผมของเราเพราะเราจะได้ไม่ต้องตัดสั้นนะคะเดี๋ยวต่อมาเราจะมาแชร์พวก product ต่างๆดีกว่าเริ่มจาก body care ก่อนเลยค่ะสำหรับในส่วนของ body care นะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างแบบคร่าวๆนะคะก็คือฝั่ง oil กับฝั่งครีมนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยฝั่ง oil ก่อนดีกว่านะคะมีมาด้วยกันสามตัวนะคะคือปีนี้เป็นปีที่แบบ oil เป็น product ที่มามากสำหรับเรานะเพราะว่าไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่าใช้แล้วกลิ่นมันดีแล้วมัน joy แล้วมันไม่ได้แบบใช้พลังงานในการทาเท่ากับตัวแบบครีมหรือโลชั่นต่างๆนะคะเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนเลยเป็นตัวที่ใช้แบบ pre shower นะคะตัวนี้เป็นของ clarins นะคะตัวนี้จะเป็น Tonic Treatment Oil นะคะจะเป็นแบบกึ่งกึ่ง firming toning ประมาณนี้นะคะจริงๆอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราใช้เพื่อความแบบ toning ขนาดนั้นอันนี้ลองใช้เพราะว่ารู้สึกว่าชอบกลิ่นแล้วก็ enjoy ในความแบบ aroma therapy ใดๆนะคะคือเนื้อ oil อ่ะจะค่อนข้างหนักนะถ้าเทียบกับตัวอื่นๆอย่างที่เราบอกเลยคือใช้ก่อนอาบน้ำนะคะคือจะแนะนำให้ใช้วันที่แบบต้องการ self care จริงๆต้องการประสบการณ์ที่แบบเฮ้ยผ่อนคลายใน shower นะคะวิ่งเข้า shower ไปก่อนนะคือทำให้แบบตัวหมาดๆนิดนึงผิวชุ่มชื้นนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะซับนิดหน่อยแล้วก็ลง oil ตัวนี้เลยนวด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 ไปนะคะสำหรับใครที่เอออยาก toning firming ก็อาจจะเออเน้นเฉพาะส่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเช่นตรงต้นแขนต้นขาใดๆนะคะส่วนเราก็จะชโลมหมดเลยทั้งแขนขาแล้วก็ตรงหน้าท้องนะคะกลิ่นดีมากคือกลิ่นเหมือนอยู่ในสปาแบบคืออันเนี้ยจะมีความเหนอะนิดนึงก็เราจะใช้สบู่ที่แบบไม่ได้แรงมากคืออาบแล้วยังมีความชุ่มชื้นเหลืออยู่บนผิวนะคะคือเราไม่ได้ดูวัดผลในเชิงของแบบการ firming toning ขนาดนั้นเพราะเราเป็นคนออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนใช้แบบเสริมๆแต่ว่าเน้นในเรื่องของแบบให้ความชุ่มชื้นแล้วก็กลิ่นแล้วก็ในเรื่องของ self care มากกว่าก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่ชอบเหมือนกันค่ะจาก clarins oil ตัวที่สองนะคะอันนี้จะเป็นใช้หลัง shower นะคะตัวนี้ได้มานะคะตอนที่เราไปทริปยุโรปนะคะ Embryolisse นะคะใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวทั้งผมเลยคือจะบอกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมือนถ้าเกิดไปต่างจังหวัดก็พกไปได้เลยหัวสเปรย์เนี่ยมันใช้ง่ายมากๆนะคะก็คือเขาจะมาเป็น mist แบบนี้ คือ mist ค่อนข้างละเอียดนะ แล้วก็กลิ่นอันเนี้ยจะมีความแบบไม่เหมือนตัวเมื่อกี้อะเราว่ามันจะเป็น feel คล้ายๆ แบบกลิ่นหอมหวานนิดนึง คือเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยทาแล้วออกจากบ้านอะคือไม่ต้องทาโลชั่นไม่ต้องฉีดน้ำหอมก็ได้คือหอมโดยธรรมชาติหอมอ่อนๆ ไม่ได้เป็นหอมแรงเหมือนว่าเราฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ย texture เองมันเป็นเหมือน dry oil ไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เออได้ลองแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลย แล้วก็ใส่ผมเองก็ดีเหมือนกันนะคะ ตัวหนึ่งที่เป็น oil แล้วก็รู้สึกว่าคล้ายกันตัวเนี้ยเคยใช้มาหลายขวดแล้วนะคะกันนุกส์อันนี้ก็ได้มาตอนไปยุโรปเหมือนกันซื้อมาเป็นขวดเล็กๆเอาไว้พกพาไปต่างจังหวัดนะคะ Multi Purpose Dry Oil นะคะ ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ชอบใน way ที่แบบว่าเออมันพกพาง่าย แล้วก็ความนุกส์คือเขาก็จะมีกลิ่นแบบนุกส์นะคะ คือกลิ่นหอมแบบหอมแพง คือจะมีความหวานกว่าตัว Embryolisse นิดนึง ชอบพอๆกันเลย คือเราว่ามันมีความไม่เหนอะหนะเหมือนกัน คือเขาจะทิ้ง shine ไว้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจับไปแล้วไม่เหนียว feeling ไม่ได้หนักผิวนะคะ เมื่อก่อนตอนที่ผมไม่ได้เสียมากอะเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยเวลาเราใช้คือแค่แบบใส่ผมนิดนึงผมก็จะนิ่มเลยนะ มาถึงในส่วนของครีมกันบ้างนะคะอ่ะอย่างแรก basic สุดเลย อันที่ใช้แบบบ่อยมากๆนะคะ ก็คือ CeraVe Moisturizing Lotion คือตัวนี้น่าจะเคยแชร์แล้วนะ รู้สึกว่ามันเป็นแบบอะไรที่เป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านคือของมันต้องมี ทาแล้วซึมง่าย มันไม่เหนอะหนะมันไม่เหนียว คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบทาโลชั่นที่มันเหนียวจนเกินไป คือรู้สึกว่าผิวตัวเองมันไม่ได้รับโลชั่นขนาดนั้น คือถ้าเกิดเหงื่อออกนิดนึงมันจะรู้สึกเหนอะมากๆนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นเลย ใครที่แบบชอบอยู่ห้องแบบพัดลมอากาศธรรมชาติไม่ได้เดินห้าง อยากหาโลชั่นที่เนื้อแบบบางเบาไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะ เออตัวนี้เราว่าเป็นอะไรที่แบบเออควรมีติดไว้มากๆเลยสำหรับกันแดดนะคะ เออคนที่ไปทะเลบ่อยคนที่เล่นกีฬา outdoor อะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีไว้เลยนะคะ คือตัวนี้อ่ะอันนี้เป็นอันที่ชอบรู้สึกว่าเนื้อบางเบา แต่ว่าถ้าเป็น heavy duty จริงๆ เราอาจจะใช้ตัวที่มันแบบป้องกันได้เยอะกว่านี้ ตัวนี้จะเป็นเหมือน daily เนี่ยแหละ ก็คือตัวนี้จะเป็น clean vegan body screen นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ก็ตัวนี้รู้สึกว่าเป็น sunscreen ที่คือไม่วอกไม่หนา คือรู้สึกว่าทาแล้วมันยังโอเคมากๆอยู่ วันที่จะต้องตีเทนนิสช่วงสายๆแดดเริ่มออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่คือที่เราไปตีเทนนิสคือเขายังมีหลังคาอยู่นะ คือไม่ได้โดนแดดโดยตรง เราก็จะทาตัวนี้ไป ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกันแดดที่ทาแล้วไม่ได้รู้สึกว่าตัวมันตัวเหนียวตัวเมือกจนเกินไปเออยังสบายผิวอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เออจะต้องแบบไปออกแดดแบบหลายชั่วโมงติดกันก็อาจจะต้องเพิ่มเลเวลของตัว เอส พี เอฟ ขึ้นไปอีกนะ Body Care ตัวต่อมานะคะเพิ่งช็อปกันไปใน What I Spend in a Day นะคะ คลิปนั้นกลับไปดูได้ ตัวนี้จะเป็น Ted Baker นะคะ ซึ่งปกติจะบอกว่าเป็นคนไม่ค่อยใช้ Body Butter เพราะว่าจะรู้สึกว่าแบบเออมันหนา แต่ว่าตัวเนี้ยกลิ่นดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะกลับมาบำรุงแบบผิวกายมากขึ้น เพราะว่าเออเป็นคนขี้เกียจจริง ๆ แหละ คือเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นแบบหนาๆอย่างนี้เลย เนื้อสัมผัสคือเนียน มากๆ แล้วก็กลิ่นคือผู้หญิงหวาน Victoria's Secret นิดๆเนาะจะใครที่อยู่ห้องแอร์บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเป็นคนผิวแห้งเนี่ยอาจจะชอบตัวนี้นะ แล้วเรารู้สึกว่าไม่ต้องฉีดน้ำหอมไปเลย เพราะว่าทาตัวนี้ก็หอมอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นตัวที่ไม่เคยลองมาก่อนเนาะของ Ted Baker แล้วก็หาซื้อกันได้ที่ Boots นะคะ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่ได้มาทดลองนะคะ แต่ว่าอยากเอามาแชร์จริง ๆ คือตัวนี้เราอะไปฮ่องกงมาใช่ไหมถ้าถ้าถ้าทุกคนได้ดูฮ่องกง vlog ของเรานะคะ ก็คือเราไปพักที่ Toof Hotel นะคะ มีรีวิวไว้ใน vlog ด้วยนะคะ เขาใช้ amenities เป็นของ Le Labo หมดเลย เราก็ด้วยความแบบไม่เคยใช้เราก็อยากจะทดลองเราก็ลองใช้ทุกอย่างเลย แต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้นะ จะเป็นตัว Santal สามสิบสาม นะคะ Body Lotion มันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้feminine จนเกินไป ใครที่ชอบกลิ่นแนวแบบ wood wood musk musk หรือว่าเป็นแบบ sandalwood อะไรอย่างเงี้ย จะชอบกลิ่นนี้ คือจะมีความแบบกลิ่นแบบยูนิเซ็กซ์มันหอมติดตัวดี คือว่าทาแล้วเรารู้สึกว่าเป็นตัวเอง แล้วกลิ่นมันดีอ่ะ แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเออแค่ทาตัวนี้ก็คือจบเลย แล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วย คิดว่าเดี๋ยวถ้าตัวนี้หมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โลชั่นที่มีหมดเดี๋ยวจะไปตามแน่นอนเลย Le Labo ค่ะ มาถึง hair care กันบ้างนะคะ ก็อย่างที่ผ่านมานะคะ จะบอกว่าผมเราเนี่ยแบบมันเสียมากๆจริง ๆ นอกจากว่ามันจะแห้งจะฟูแล้วเนี่ย มันยังมีความหย่อย สอง อาทิตย์ก่อนหน้านี้คือ consider ว่าจะตัดมันทิ้งจริง ๆ เพราะว่ารู้สึกไม่ไหวแล้วกับคุณภาพผมนะคะ อย่างแรกเลยนะ เราก็ไปลองทำ olaplex ที่ร้านทำผมดู จริง ๆทำทุกครั้งอยู่แล้วหลังที่ทำเปลี่ยนสีผม เราก็ซื้อ สอง ตัวนี้มาด้วย จะเป็น Olaplex Number three Hair Perfector นะคะ แล้วก็ Number six Bond Smoother ก็เป็น สอง ชิ้นที่คุณพี่ช่างผมแนะนำมาเนอะแล้วเราก็เคยอ่านรีวิวจากน้องมอสมอสเตอร์มาด้วย ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเนาะก็แค่แบบเอออะซื้อซื้อมาลองดูแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะ สอง ชิ้นนี้ก็คือหลักพันอยู่นะคะ หาซื้อได้ตามร้านทำผมหรือว่า e-commerce store ต่างๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ด้านล่างสำหรับคนที่กำลังผมเสียแล้วก็ต้องการกู้ผมอยู่ อย่างตัวแรกนะคะที่อยากจะพูดถึงตัวนี้เรารู้สึกว่าเออมันดีจริง ๆ แล้วมันก็คุ้มค่าราคาหลักพัน แม้ว่าน้องจะขวดเล็กมากก็ตามนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว pre shampoo ก็คือสามารถเข้า shower ไปทำให้ผมหมาดๆแล้วก็ออกมาซับผมให้น้องมีความชื้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลงตัวนี้ได้เลย ทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะสำหรับคนที่ผมเสียมากๆแบบเราอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลยนะอาทิตย์นึงอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เราก็จะบีบน้องเป็นแบบประมาณเหรียญห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สาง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 นะคะ พยายามให้น้องแบบว่า cover ผมทั้งหมด พอทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะเราก็สามารถสระผมได้แบบปกติเลยเออคือตัวนี้เหมือนเขาจะบอกว่ามันจะเป็นตัวที่แบบช่วยดูแลเรื่องของ repair ก็คือกอบกู้เส้นผมแล้วก็ทำให้ผมแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเออหลังจากที่เราแชมพูผมแบบสระผมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเช็ดผมให้มันหมาดแล้วก็ลงด้วยตัว number six ซึ่งตัวนี้จะเป็น bond smoother เขาจะบอกว่าเหมือนมันจะเป็นตัวที่แบบเชื่อมผมอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผมแบบไม่ขาดง่ายใส่ผมไปปุ๊บแล้วก็ไดร์ผม ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ใช้ สอง ตัวนี้คู่กันแล้วแบบผลผมมันกลับมาแบบเคลื่อนไหวได้แบบพริ้ว มากขึ้นนะ มันอาจจะไม่ได้กลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่ว่าเป็น result ที่รู้สึกว่าอ่ะเสียเงินไปประมาณเกือบ สามพัน บาท แต่ว่าเฮ้ย happy มากๆในการที่แบบเหมือนเราได้ผมกลับมาดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่ใช่เหมือนแบบไม้กวาดที่อยู่บนหัว ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใช้ช่วงที่แบบทำสีผมใหม่ๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สีผมมันหลุดค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือช่วงที่ทำผมแดงใช่ไหมเราก็ต้อง bleach แบบค่อนข้างที่จะหนักให้มันแบบสีมันอ่อนแล้วก็ลงด้วยสีแดงใช่ไหมคะ มันก็จะมีความแบบเฮ้ยกลับมาเหลืองได้ง่ายมากๆเลย แล้วก็สีหลุดนะคะ แต่ว่าได้มาลองใช้อันนี้ อันนี้คือก็กดมาจาก e-commerce เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็น Shiseido Sublimic Shampoo for Colored Hair นะคะ ก็รู้สึกว่าเวลาใช้ตัวเนี้ยสีผมจะหลุดช้ากว่าปกติมากๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นแชมพูที่เราใช้ปกติเราจะใช้แชมพูที่แบบช่วยเรื่องผมร่วง เพราะว่าใครที่ดูวิดีโอ hair care เราของปีที่แล้วอะจะบอกเลยว่าผมร่วงหนักมาก แต่ว่าตอนนี้ปัญหาผมร่วงของเราดีขึ้นแล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องผมเสียแทนนะคะ ก็ใครที่กำลังทำสีผมอยู่ รู้สึกว่าเสียเงินเพื่อไปฟอกไปทำสีมานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้สีผมอยู่กับเราได้นานมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมใช้ได้ค่อนข้างนานเลยนะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Papaya Scalp Scrub นะคะของ Ceremonia ตัวนี้ได้มาจากตอนที่ไปยุโรปนะคะ ก็คือใช้ไปเกินครึ่งแล้วแหละ เป็นครีมสครับนะคะ จะเป็นมีเหมือนเป็นเม็ดเกลือ กลิ่นดีมากๆ ตัวนี้น่าจะต้อง pre มานะคะ เพราะว่าเราซื้อมาตอนที่เราไปแบบสแกนดิเนเวีย แต่ว่าแบบตัวเนี้ยมันช่วยทำความสะอาดแบบล้ำลึกจริงๆ ตัวเนี้ยใช้แค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งพอนะคะ ใช้ตัวเนื้อครีมแชมพูเนี่ยเอาขึ้นมาเนาะพยายามลงให้มันถูกตรงหนังศีรษะมากที่สุดเพื่อให้ตัวสครับเนี่ยได้ทำงาน ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันใช้แล้วมันแห้งเหมือนกัน คือเรารู้สึกว่าช่วงไหนที่เราแบบหัวมันอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ตัวนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเออหนังศีรษะเรามันสะอาด แต่ว่าเรื่องนึงสำหรับตัวนี้ก็คือ อย่าให้มันโดนปลายผมนะ เราอาจจะเน้นแค่ตรงช่วงโคนจริงๆ เพราะว่ามันทำให้โคนสะอาด แต่ว่าถ้าเกิดมันโดนส่วนอื่นของผมอะเรารู้สึกว่ามันทำให้ผมแห้งได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องการใช้งานให้มันแบบตรงจุดด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่ชอบมากๆค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้มาลองแบบว่าไม่นานมานี้แต่ว่าชอบมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้เลย จะเป็นซึบากิ hair mask นะคะ ตัวนี้จะเป็น Premium Repair Mask เนื้อเขาจะเป็นแบบข้นๆเลยสระผมเรียบร้อยปุ๊บมาสด้วยตัวนี้นะคะ จะทิ้งไว้ประมาณแบบสองนาที ห้านาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ใน shower ไปแล้วก็ล้างออกนะคะ เรารู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวปิด job การบำรุงได้ดีมากๆเลย เพราะว่าน้องแบบมีความเข้มข้นสูงนะ เรารู้สึกว่าเออให้ความชุ่มชื้น แล้วก็คือเราต้องการการบำรุงในทุก step ของการดูแลผมเราจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือผมเราอะมันอยู่ในจุดที่มันเสียแบบหนักมากๆนะคะ คือใครที่ผมไม่ได้เสียเท่าเราก็อาจจะเลือกขั้นตอนบำรุงอันใดอันหนึ่งก็ได้เนาะ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าผมแห้ง ผมเสีย ผมกรอบ ลองดูนะสำหรับขั้นตอนการมาส ผมอย่างเราเองเราก็ใช้ประมาณอาทิตย์ละสามครั้งนะคะ ก็รู้สึกว่าเออผมมันนิ่มดีแล้วก็กลิ่นดีด้วยนะคะสำหรับซึบากิก็คือใช้มาหลาย product แล้วรู้สึกว่าเป็นเอออะไรที่ทำให้ผมนิ่มได้จริง เคยใช้ทั้งแชมพู conditioner ก็รู้สึกว่าทำให้ผมนิ่มได้จริง แล้วก็ตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้แล้วประทับใจแล้วก็กลิ่นคือดีค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่อยากมาพูดถึงนะคะ จะเป็นตัว Milbon Bleach Care Serum นะคะ จะเป็นเซรั่มใส่ผมที่มาในรูปแบบของ oil นะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวแบบเหมือนปิดทุกสิ่งนะคะ ก็คือปิดขั้นตอนการบำรุง ตัวนี้จะใช้หลังจากที่เป่าผมเสร็จแล้วนะคะ เนื้อก็จะเป็นในรูปแบบแบบ oil อย่างนี้เลย ก็คือเราจะใช้เป็นปั๊มใหญ่เลยนะคะ อย่างตอนนี้เองนะคะ ก็เพิ่งใช้มาเลยเพราะว่าวันนี้เช้านี้เพิ่งสระผมนะคะ ก็รู้สึกว่ามันทำให้ผมแบบค่อนข้างเงานะคะ แล้วก็ทำให้ผมแบบหอมด้วย สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับแบบผลิตภัณฑ์ของมิลบอนคือเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นในรูปแบบของแบบ feminine แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ จะมีแบบเออความแบบหวานๆนิดนึง ในเรื่องของบำรุงอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบว่าว้าวนะ แต่ว่ามันก็คือเซรั่มที่ช่วยให้แบบเหมือนเคลือบผมเราในการที่แบบจบขั้นตอนการบำรุง แล้วก็ทำให้ผมมันมี shine อยู่นะคะเนี่ยสำหรับใครที่อยู่ใน journey ของการกลับมาดูแลแบบคุณภาพผม คุณภาพผิวกายนะคะ ก็หวังว่าวันนี้นะคะจะเจอ product ที่ชอบ แล้วก็สามารถนำไปแบบใช้แล้วทำให้ผิวนุ่มขึ้น ผมนุ่มขึ้นกลับมาสุขภาพดีได้เหมือนกันนะคะ อย่างเราเองก็พยายามมากๆในช่วงนี้ที่จะกลับมาดูแลผมนะ อย่างที่เห็นคือ baby hair เยอะมากๆเลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ bye.